เมื่อชายหนุ่มที่ประสบอุบัติเหตุ เขาจำไม่ได้แม้กระทั่งคนรักที่มาปรากฏตัวให้เขาเห็น เขาก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร และจู่ๆก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นกับเขา ไม่ว่าจะเป็นดวงวิญญาณที่มาปรากฏตัวให้เขาเห็น หรือแม้ความทรงจำที่มันกำลังจะกลับคืนมา
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันฟังถึงงานคู่ของเรา ให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้น ผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่องเรื่องสยองผองเพื่อนในตอนเพื่อนกันตลอดไป เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่หญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าจีดา ซึ่งตัวของเธอนั้นกำลังนึกถึงแฟนหนุ่มของเธออยู่ และเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่แฟนหนุ่มของเธอประสบอุบัติเหตุ เขานั้นมีชื่อว่าวิน ซึ่งรถของวินนั้นถูกชนเข้า จนเขานั้นถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล หลังจากนั้นเรื่องราวก็ย้อนมาในวันที่วิน เขาพาจีดามาเดินเล่นตรงถนนข้างทะเลสาบ ซึ่งตรงนี้นั้นวิวมันดีมากๆ วินได้บอกกับจีดาไปว่า เขาอยากจะมาอยู่ที่นี่ตลอดไป แต่เขานั้นขอทำงานก่อน เขาจะอยู่จนกว่าจีดาจะเบื่อเลย แต่จีดาก็บอกกับวินไปว่า เธอไม่มีวันเบื่อวินหรอก ซึ่งขณะนั้นโทรศัพท์ของวินนั้นก็ดังขึ้น คนที่โทรมาก็คือแม่นั่นเอง ซึ่งแม่นั้นโทรชวนให้วินนั้นไปกินข้าวที่บ้านด้วย วินจึงถามไปว่ามีกับข้าวอะไรบ้างล่ะ ถึงจะทำให้ผมนั้นน้ำลายสอถึงอยากไปกิน แม่จึงบอกว่ามีปลาช่อนแปะซะมะระผัดไข่ ขาไก่แช่เหล้า เกาเหลาหมูตุ๋น แกงเป็ดแกงไก่ แกงปลาไหลชูชี มัสมั่นผัดหมี่ แกงกะหรี่โป๊แตก ซึ่งวินก็บอกว่าโอ้โหงั้นต้องรีบกลับไปกินเลย ซึ่งขณะนั้นจีดา เธอก็ขึ้นมาบนรถ และวินก็มาปิดประตูให้ และวินก็รีบขับรถกลับมาที่บ้าน แต่วินนั้นกลับมาที่บ้านคนเดียวไม่ได้พาจีดามาด้วย แม่ได้บอกกับวินไปว่างานของวินนั้นเป็นยังไงบ้าง วินจึงบอกว่าตอนนี้เขากำลังได้งานใหม่กำลังจะไปแคสงาน ซึ่งตัวของวินเขาเป็นนักแสดงที่กำลังหางานอยู่ พ่อจึงบอกกับวินไปว่าอายุของวินนั้นมันก็มากขึ้นเรื่อยๆ มันจะแก่เกินไปหรือเปล่า แต่แม่ก็บอกว่าลูกเรายังไม่แก่เลยนะพ่อ พ่อจึงบอกว่าไม่ได้หมายความแบบนั้น หมายความว่าคนปัจจุบันเนี่ยอายุ 30-40 ก็เล่นเป็นบทพ่อบทแม่แล้ว แม่จึงบอกกับวินไปว่าที่พ่อพูดก็ถูก เพราะว่างานของวินนั้นมันก็ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ ก็ให้วินนั้นคอยดูดีๆ หางานที่มันมั่นคงดีกว่า เพราะว่าถ้าวินอายุมากขึ้น จะไปสมัครงานประจำก็คงจะไม่มีใครรับแล้ว หลังจากที่วินกินข้าวเสร็จ แม่ก็มาส่งวินที่หน้าบ้าน และแม่ก็ยังย้ำกับวินเรื่องงานแสดงของวิน แล้วก็บอกว่ามันไม่ค่อยมั่นคง เธอจึงบอกว่าวินจะทำอะไรก็ได้ ตามใจวินเลย แต่ขออย่างเดียว อย่าเพิ่งพาลูกสะใภ้มาให้แม่เจอ แม่ยังไม่อยากมีลูกสะใภ้ตอนนี้ และอีกอย่างหนึ่งมันก็กระทบกับงานของวินด้วย เพราะว่าวินนั้นเป็นนักแสดง วินนั้นต้องรักษาภาพโพสต์ ซึ่งวินนั้นก็รับปากแม่ไปว่าเขายังจะไม่มีตอนนี้ หลังจากนั้นวินก็พาจีดากลับมาตรงข้างถนนที่เดิม และเขาก็บอกกับจีดาไปว่า เขาสัญญาว่างานนี้จะเป็นงานสุดท้าย หลังจากงานนี้เสร็จแล้ว เขาจะเลิก ซึ่งขณะนั้นเองโทรศัพท์ของวินก็ดังขึ้น คนที่โทรเข้ามา เขาได้บอกกับวินว่าวันนี้มีงานด่วน จะให้วินนั้นมารับเล่น ซึ่งวินนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมาก แต่ว่าเขาต้องรีบขับรถไป ด้วยความที่มันจะต้องเล่นบ่ายสามนี้แล้ว วินจึงบอกกับพี่คนนี้ไปว่า ตอนแรกเขารับอีกงานหนึ่งไว้ แต่ว่าถ้างานนี้มาก่อน เขาจะรีบไปเลย ซึ่งจีดานั้นขึ้นมาบนรถ และวินก็รีบถอยรถออกไป โดยที่เขานั้นไม่ทันมองว่ามีรถอีกคันหนึ่งกำลังขับมาพอดี เป็นรถของหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอนั้นกำลังก้มไปหยิบมือถือมาคุย เมื่อเธอนั้นเงยหน้าขึ้นมา ก็พบกับรถของวินที่มาขวางอยู่ตรงถนน ทำให้รถทั้งสองคันนั้นชนกัน และเรื่องราวก็ตัดมาหลังจากที่วินนั้นเขาฟื้นขึ้นมาหลังจากออกจากโรงพยาบาล ซึ่งตามตัวของเขาก็เต็มไปด้วยบาดแผล แต่วินนั้นก็ไม่รู้ว่าเขานั้นฟื้นขึ้นมาที่ไหน เพราะว่าสถานที่แห่งนี้มันไม่คุ้นเลย เขาได้มองไปตรงเก้าอี้ตัวหนึ่งที่มันถูกวางอยู่ตรงริมหน้าต่าง หลังจากนั้นวินก็ไปส่องกระจกดูใบหน้าของเขา และเขาก็รู้สึกเฟลกับบาดแผลที่มันอยู่ตรงหน้า เพราะมันจะกระทบกับงานนักแสดงของเขา หลังจากนั้นวินก็ได้ยินเสียงของใครบางคนที่อยู่ด้านหลังของเขา เมื่อเขานั้นหันหลังไป ก็พบกับผีผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนรถวีลแชร์ ซึ่งเธอก็น่ากลัวมากๆ แต่เมื่อวินนั้นพยายามมองดีๆ ก็พบว่าผู้หญิงคนนี้นั้นนั่นก็คือจีดานั่นเอง จีดาจึงมาเตือนสติวิน แต่วินนั้นกลับจำจีดาไม่ได้ เพราะว่าหลังจากที่วินนั้นขับรถชน ก็ทำให้ความทรงจำของวินนั้นหายไป และเรื่องราวก็ตัดมาในคืนนั้น ขณะที่วินกำลังหลับอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงของใครบางคนนั้นร้องไห้ และขณะนั้นเองก็มีรถวีลแชร์ของผีผู้หญิงคนเดิม ค่อยๆเลื่อนเข้ามาใกล้ๆเตียงที่วินนั้นนอนอยู่ แต่ผีนั่นก็ไม่ได้มาหาวิน และค่อยๆถอยออกไป วินจึงหันหน้าหนีมาอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งผีผู้หญิงคนนี้ก็มาปรากฏตัวที่ฝั่งที่วินหันมา และเธอก็เอามือของเธอนั้น พยายามจะจับใบหน้าของวิน ซึ่งก็ทำให้วินนั้นตกใจเป็นอย่างมาก เขาจึงสะดุ้งตื่นขึ้นมา จีดาจึงถามวินไปว่าวินเป็นอะไร ฝันร้ายหรอ วินจึงบอกว่าใช่ เขาฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มาหลอกเขาตลอดเลย และก็นั่งวีลแชร์มา จีดาจึงบอกไปว่าวินอย่าคิดมากเลย วินต้องพักผ่อนเยอะๆ หมอบอกว่าความทรงจำของวินจะค่อยๆกลับมา แต่วินต้องค่อยๆดูแลตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วเรื่องราวก็ตัดมาที่พ่อกับแม่ของวิน ซึ่งแม่ก็หยิบรูปของวินขึ้นมาแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ พ่อจึงบอกว่าแม่อย่าร้องไห้ไปเลย หมอเขาอยากให้วินนั้นพักผ่อนเยอะๆ แต่แม่ก็บอกว่าพ่อนั้นไม่รักวินเลยหรอ ทำไมไม่อยากให้ลูกของเรากลับมาหายตามปกติ ถ้าพ่อไม่รักลูก แม่ก็จะไปเฝ้าลูก และรอจนกว่าลูกนั้นจะหายดี เรื่องราวตัดกลับมาที่จีดาแล้วก็วิน ซึ่งวินนั้นก็ถามเกี่ยวกับจีดาว่าเธอเป็นคนรักของเขาจริงๆหรือเปล่า ซึ่งจีดาก็บอกว่าใช่ แล้วก็บอกว่าที่บ้านหลังนี้เป็นที่ที่วินกับจีดานั้นอยู่ด้วยกัน แต่วินนั้นก็ไปไปมาๆไม่ได้อยู่ตลอด วินจึงถามกับจีดาไปว่าเธอนั้นชื่ออะไร จีดาจึงบอกว่าเธอนั้นชื่อจีดา หลังจากนั้นจีดาก็ลุกขึ้น ซึ่งเธอนั้นก็เดินกะเผลกขาไปหาวิน แล้วก็ไปกระซิบข้างหูวินบอกว่ารออยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเธอกลับมา และเรื่องราวก็ตัดไปที่แม่ของวิน ซึ่งแม่ของวินนั้นมาพบหมอเพื่อดูฟิล์มเอ็กซเรย์ของวิน หมอได้บอกกับแม่ไปว่าความทรงจำของวินน่าจะหายไป และอาจจะมีความทรงจำที่สับสน อาจจะลืมซ้ายไปขวา อาจจะขวาไปซ้าย แล้วก็จะจำไม่ได้แม้กระทั่งใบหน้าของคน หรือแม้แต่ชื่อคน แม่จึงถามกับหมอไปว่า และวินมีโอกาสที่หายปกติไหม หมอจึงบอกว่ามันก็ต้องดูดูกันไป แต่ยังตอบไม่ได้ 100% ซึ่งก็ทำให้แม่นั้นร้องห่มร้องไห้ออกมา ที่อาการลูกของเธอนั้นเป็นแบบนี้ เรื่องราวตัดกลับมาที่วิน ซึ่งวันนี้วินเขาก็นอนฝันร้ายอีกแล้ว เขาได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งมาร้องห่มร้องไห้ ซึ่งมันก็คล้ายกับเสียงที่แม่กำลังร้องไห้อยู่เลย วินจึงสะดุ้งตื่น แล้วก็ปลุกจีดาที่นอนเฝ้าเขาอยู่ และถามว่าจีดานั้นร้องไห้ทำไม แต่จีดานั้นก็บอกว่าเธอไม่ได้ร้อง วินจึงบอกกับจีดาไปว่า เขาไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว เขาอยากจะออกไปข้างนอก จีดาจึงบอกว่าจะออกไปไหนล่ะ ที่นี่มันเป็นที่ที่เราเคยอยู่ด้วยกันนะ วินจึงบอกว่าเขาอยากกลับบ้าน จีดาจึงบอกว่าเราเคยสัญญากันว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป วินเจ็บ จีดาก็เจ็บ ถ้าจีดาเจ็บ วินก็เจ็บด้วย หลังจากนั้นจีดาก็ยอมใจอ่อนพาวินออกมาเดินเล่นข้างนอก ตรงจุดที่ทั้งสองคนนั้นมาด้วยกันบ่อยๆ ก็คือริมถนนตรงข้างทะเลสาบ ซึ่งจีดาก็เล่าให้วินฟังว่า วินนั้นเป็นคนที่พูดเก่งมากๆเลย แต่พักหลังวินจะย้ำอยู่แต่เรื่องเดิมๆ ก็คือเรื่องที่ว่าวินจะขอทำงานก่อน และวินตัดสินใจว่าจะมาอยู่กับจีดาตลอดไป ซึ่งวินก็สัญญาไว้แล้ว แต่วินนั้นก็บอกว่าขอทำงานนี้ให้จบซะก่อน ซึ่งจู่ๆตัวของวินนั้นเขาก็มีอาการปวดหัวขึ้นมา แล้วก็ล้มตึงสลบไปเลย เรื่องราวตัดมาที่แม่ เธอมาใส่บาตรกับหลวงพ่อในตอนเช้า และแม่ก็ถามกับหลวงพ่อไปว่า เธอจะทำยังไงดี ให้ลูกชายของเธอนั้นกลับมาเป็นปกติ พระจึงถามไปว่าหมอเขาว่ายังไงบ้าง แม่จึงเล่าให้ฟังว่าหมอบอกว่าความทรงจำของวินน่าจะหายไป เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร หลวงพ่อจึงบอกว่าก็ต้องรักษาไปตามอาการนั่นแหละ แต่ว่าต้องให้แม่นั้นหมั่นไปเรียกวินบ่อยๆนะดีแล้ว แล้ววันหลังหลวงพ่อจะเอาของอะไรบางอย่างมาให้กับแม่ เรื่องราวตัดมาที่จีดาและก็วิน ซึ่งจีดานั้นก็พาวินกลับมาที่บ้าน แล้วก็พาวินไปเข้านอน และห่มผ้าให้กับวิน แต่เมื่อวินนั้นเผลอหลับไป เมื่อเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา เขาก็พบว่ามีเสียงของใครบางคนมาร้องไห้เขาได้ยินอีกแล้ว ซึ่งในตอนนั้นมันเป็นเพียงแค่วินนั้นฝันร้าย เพราะว่าวินที่กำลังนอนอยู่ เขาได้แสดงอาการกระสับกระส่ายออกมา ซึ่งจีดาเธอก็ได้จ้องมองวินที่มีอาการแบบนั้น สิ่งที่วินกำลังฝัน คือเขานอนอยู่ในโรงพยาบาลในชุดผู้ป่วย แล้วก็มีผีผู้หญิงคนเดิม ที่ค่อยๆเลื่อนวีลแชร์เข้ามาใกล้ๆตัวของวิน ซึ่งตรงขาของเธอทั้งสองข้าง ก็มีเฝือกสวมที่ขาของเธอด้วย ไม่เพียงแค่ในความฝันที่ผีผู้หญิงคนนี้นั้นอยู่ แต่ว่าณปัจจุบันในตอนที่วินกำลังหลับ ผีของผู้หญิงคนนี้ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งจีดานั้นก็มองเห็นเธอด้วยเช่นเดียวกัน ในความฝันของวิน ผีผู้หญิงคนนี้กำลังเอื้อมมือมาจับที่ใบหน้าของวิน ซึ่งจีดาก็รีบวิ่งมาเพื่อปลุกวิน และผีผู้หญิงคนนี้ก็หายตัวไป วินจึงเล่าให้ฟังว่าเขาฝันถึงผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว ผู้หญิงที่นั่งรถวีลแชร์ จีดาจึงบอกว่าเธอก็เห็นเหมือนกัน วินจึงถามว่าจีดานั้นเห็นด้วยหรอ แต่จีดานั้นก็ไม่ตอบแล้ว เธอจึงบอกให้วินนั้นพักผ่อนมากๆ จีดาจึงรีบออกจากห้องนี้ไป และเธอก็มาสะดุดล้มกับกองเลือด และจู่ๆใบหน้าของเธอนั้นก็กลายเป็นใบหน้าของผี ที่แท้จริงแล้วจีดานั้นคือวิญญาณ ที่เอาวินนั้นมาอยู่ด้วยนั่นเองและขณะนั้นเองก็มีรถวีลแชร์ค่อยๆเลื่อนมาหาวิญญาณของจีดา หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดไปในตอนที่วิน เขาได้ออกไปตรงริมถนนที่เดิม และวินนั้นก็ได้ยินเสียงร้องห่มร้องไห้เหมือนเดิม เขาพยายามปิดหูตัวเองเอาไว้ และวินก็ได้ไปเห็นบทภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าเราจะไม่พรากจากกัน วินจึงเปิดดูในเล่มนั้น และจู่ๆความทรงจำของเขาก็ค่อยๆกลับมา วินได้นึกย้อนไปในวันที่เขานั้นมาที่นี่วันแรก ในตอนที่วินนั้นได้บอกกับจีดาไปว่า เขาขอทำงานก่อน และถ้าเมื่อเขานั้นทำงานเสร็จเมื่อไหร่ เขาจะกลับมาอยู่กับจีดาตลอดไป และจะไม่พรากจากกัน ซึ่งเขาขอทำงานนี้เป็นงานสุดท้าย แต่เมื่อวินนั้นเปิดไปเรื่อยๆ เขาก็สังเกตว่าคำพูดทั้งหมดที่เขาเคยพูด รวมถึงที่จีดาเคยเล่าให้เขาฟัง มันเป็นคำพูดในบทภาพยนตร์เรื่องนี้เลย ซึ่งก็ทำให้วินนั้นงงมากๆ ว่ามันคืออะไรกันแน่ หลังจากนั้นวินก็ได้ยินเสียงร้องห่มร้องไห้ของผู้หญิงคนหนึ่งอีกแล้ว ซึ่งนั่นเป็นเสียงของแม่ของวินที่มาร้องไห้ตรงริมถนนนี้ และก็เรียกวินให้กลับบ้าน ซึ่งที่จริงแล้ววินที่อยู่กับจีดา คือดวงวิญญาณของวินที่ถูกจีดานั้นพาออกมาจากร่างนั่นเอง เพราะว่าร่างจริงๆของวินนั้นยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ดวงวิญญาณของจีดา เธอก็เริ่มหมดพลัง และเริ่มจะกลายเป็นผี เธอนั้นเอามือของตัวเองมาปิดหูของวินเอาไว้ เพื่อไม่ให้วินนั้นได้ยินเสียงเรียกของแม่ เธอไม่อยากให้วินนั้นจากเธอไป หลังจากนั้นจีดาก็พาวินกลับเข้ามาที่บ้าน วินจึงถามกับจีดาไปว่าที่คุณเคยเล่าให้ผมฟัง ว่าผมชอบพูดคำซ้ำๆกับคุณ ผมพูดว่าอะไร จีดาจึงบอกว่าวินนั้นบอกกับเธอ ว่าวินนั้นจะมาอยู่กับจีดา และจะมาอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่วินนั้นขอทำงานนี้เป็นงานสุดท้ายก่อน ก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุ วินนั้นรีบมากๆ มีใครบางคนโทรมาหาวิน เหมือนวินกำลังจะไปที่ไหนสักแห่ง ซึ่งขณะนั้นก็มีเสียงร้องไห้ของแม่ของวินดังขึ้น จีดาจึงลุกขึ้นแล้วก็ตะโกนบอกว่าอย่ามายุ่งกับเรา ซึ่งวินนั้นก็ได้ยินเช่นเดียวกัน เขาจึงเอามือมาปิดหูของเขาเพราะเขานั้นมีอาการปวดหัว เรื่องราวตัดไปที่แม่ของวิน ซึ่งเธอได้พระมาจากหลวงพ่ และเธอก็เอาพระนั้นมาใส่ที่มือของวิน ซึ่งขณะนั้นเอง ร่างของวินที่อยู่ในโรงพยาบาล ก็มีสัญญาณว่าเขากำลังจะฟื้น แม่จึงเรียกหมอให้มาดูอาการ ซึ่งณตรงนี้ก็มีผู้หญิงคนที่ขับรถชนวิน เธอก็มานั่งเฝ้าวินอยู่ตรงนี้ด้วย และตรงเท้าของเธอก็สวมเฝือก เหมือนกับดวงวิญญาณที่วินนั้นเห็นในฝันไม่มีผิด หลังจากนั้นคุณหมอก็เข้ามาตรวจอาการวิน แล้วก็บอกว่าวินนั้นจะฟื้นแล้ว แม่ดีใจเป็นอย่างมาก จึงรีบวิ่งไปขอบใจผู้หญิงคนที่ชนวิน แล้วก็ขอบคุณที่เธอช่วยมาดูแลวินอยู่ตลอด เธอจึงบอกว่าเธอรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆ และคิดว่าที่วินนั้นไม่ฟื้นสักที คงเป็นเพราะมีอะไรบางอย่างรั้งวินเอาไว้ ในวันที่ประสบอุบัติเหตุ เธอนั้นเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถกับวิน เธอนั้นเอามือปิดตาวิน และในตอนที่เธอกำลังจะขับไปชนรถของวิน ผู้หญิงคนนั้นน่ะคือจีดานั่นเอง เธอมายืนขวางรถเอาไว้ ทำให้รถของเธอนั้นเสียหลัก ทำให้ชนกับรถของวินเข้า แม่จึงบอกกับหญิงสาวคนนี้ไปว่า เตือนวินแล้วหลายๆครั้ง แต่วินนั้นก็ไม่ยอมฟังว่าถนนแถวนี้มันเฮี้ยนจะตาย เขาเล่าลือกันมา แต่วินนั้นก็ชอบไปนั่งเล่น เรื่องราวตัดกลับมาที่ดวงวิญญาณของจีดา ซึ่งเธอนั้นก็ร้องห่มร้องไห้ ที่เธอนั้นสูญเสียวินไปแล้ว เธอได้นึกย้อนไปในวันที่เธอนั้นไปอยู่ตรงข้างริมถนน และรถของวินนั้นก็ขับมาจอด และเธอก็รีบไปหลบหลังต้นไม้ แต่วินก็ได้พูดออกมาว่า ฉันเดินทางมาไกล ถ้าเธอนั้นจะหลบอยู่ตรงนี้ เราคงจะไม่ได้คุยกัน และฉันก็จะไม่ยอมไปไหนด้วย รีบออกมาสิ ซึ่งที่วินกำลังพูดกับจีดา เป็นเพียงแค่บทละครที่วินนั้นมาซ้อมพูดเท่านั้น คำพูดทั้งหมดทั้งมวลที่จีดาได้ยิน วินเขาไม่เคยพูดกับเธอเลย เพราะที่แท้จริงแล้ววินไม่เคยเห็นดวงวิญญาณของจีดาเลยด้วยซ้ำ ซึ่งจีดานั้นก็ได้คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ และก็ยังคงคิดถึงวินอยู่เหมือนเดิม เรื่องราวตัดมาที่วิน หลังจากที่วินนั้นฟื้นขึ้นมา และเขากลับมาเป็นปกติ วินนั้นได้มาแคสบทภาพยนตร์ที่เขานั้นซ้อมอยู่มาตลอด เป็นฉากที่วินนั้นต้องบอกว่าฉันรักเธอนะ แต่ถ้าเธอรักฉันจริงๆ เธอต้องปล่อยฉันไป ซึ่งตัวของผู้กำกับนั้นก็บอกว่าวินนั้นเล่นโอเคมากๆเลย แต่ก็ต้องเอาไว้คัดเลือกก่อน เขาจะบอกกับวินว่ายังไงเดี๋ยวจะติดต่อกลับไป เมื่อวินกลับมาที่รถ จู่ๆทีมงานก็มาโผล่ที่ข้างรถของวิน ก็ทำให้วินนั้นตกใจเป็นอย่างมาก เขาเพียงแค่เอาบัตรจอดรถมาให้กับวินที่วินลืมไว้เท่านั้น แต่เมื่อวินนั้นกำลังจะออกรถ เขาก็สัมผัสได้ว่ามีใครบางคนมาสัมผัสที่มือของเขา ซึ่งนั่นก็คือดวงวิญญาณของจีดานั่นเอง และวินก็หันมามองตัววิญญาณของจีดาที่นั่งอยู่ข้างๆตัวของเขา จีดาได้บอกกับวินไปว่าขอให้วินนั้นแคสบทหนังผ่านนะ และวินก็ยิ้มให้กับจีดา ซึ่งที่แท้จริงแล้ว วินเขายิ้มไปตรงฝั่งซ้ายของเขา แต่ไม่มีใครอยู่เลย และซีรีส์เรื่องเรื่องสยองผองเพื่อนในตอนเพื่อนกันตลอดไปก็ได้จบลง ซึ่งตรงนี้นะครับผมจะมีปมที่หลายๆคนอาจจะยังงงอยู่ ทำไมถึงมีผีของรถวีลแชร์ แล้วก็ในตอนท้ายเนี่ยวินเนี่ยเห็นจีดาจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเขาเพียงแค่คิดไปเองเดี๋ยวผมจะขอสรุปแบบรวบๆให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมคือวินเนี่ยเขาชอบไปตรงถนนที่เขาว่ามีผีเฮี้ยนๆแต่วินนั้นชอบไปอ่านบทตรงนั้นจนเขาได้เจอกับวิญญาณของจีดาซึ่งวิญญาณของจีดาเนี่ยเธอเป็นผีเงาๆคนหนึ่งเมื่อวินเนี่ยมาพูดคำหวานใส่และบอกว่าจะมาอยู่กับเธอตลอดไปซึ่งวินนั้นเพียงแค่อ่านบทเท่านั้นนะครับตัวของเธอก็เลยคิดว่าเอ๊ะวินเนี่ยจะมาอยู่กับเธอจริงๆเธอจึงทำให้วินนั้นประสบอุบัติเหตุและเธอก็เอาดวงวิญญาณของวินเนี่ยไปอยู่ด้วยและในตอนที่วินนั้นเป็นดวงวิญญาณเขามักจะได้ยินเสียงแม่ของเขาที่มาเรียกวินอยู่ตลอดเวลาและผีรถวีลแชร์ที่วินได้เห็นผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นของวินนะครับผมเพราะว่าถ้าเราสังเกตดีๆผู้หญิงที่เป็นผีรถวีลแชร์ก็คือผู้หญิงคนเดียวกับที่ขับรถชนวินนั่นแหละครับและเธอก็นั่งอยู่บนรถวีลแชร์แล้วก็มีเฝือกหุ้มอยู่ตรงขาทั้งสองข้างด้วยเหมือนกับที่วินนั้นเห็นเลยวินอาจจะครึ่งหลับครึ่งตื่นในตอนที่เขาเห็นรถวีลแชร์นี่แต่หน้าของผีนะอาจจะเป็นแบบจิตของเขาปรุงแต่งไปเองและเมื่อวินได้กลับเข้ามาในร่างของเขาและหลังจากที่วินเนี่ยไป cast บทหนังเสร็จเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาแล้วในตอนท้ายที่เขาหันมามองตรงบ่อเปล่าๆเขาอาจจะคิดว่าจีดาเนี่ยน่าจะอยู่รอบๆตัวของเขาแต่ว่าวินอาจจะไม่เห็นจีดาก็เป็นได้ซึ่งดวงวิญญาณของจีดาเนี่ยก็ยังคงตามวินอยู่นั่นเองนะครับผมและผู้คนล่ะครับมีความคิดเห็นแตกต่างอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยกันนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ